DeeDaPachim.
สวัสดีค่ะ พบกับ DeeDaPachim นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาตะลุยเมืองจันทบุรีนะคะ เราก็จะมาที่ร้านเจ๊เพ็ญเย็นตาโฟนะคะ ตรงข้ามวัดไผ่ล้อมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าเขาจะมีเมนูอะไรกันบ้าง เข้าไปเลยค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ signature ของเขาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟปูกั้งนะคะ แล้วก็จะมีพวกอาหารทานเล่นอย่างจ้อปูเต้าหู้ทอด และก็มีขนมหวานอย่างลอดช่องด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านซึ่งคนเยอะมากจริงๆค่ะ
Signature ของผมจะเป็นเย็นตาโฟต้มยำปูกั้งนะครับ มีอยู่ ห้า แบบให้เลือกนะครับ ทางร้านเน้นเครื่องอย่างเดียวไม่เน้นเส้นนะฮะเอ่อ ชุดที่คุ้มที่สุดจะเป็นชุดเซตละสองร้อยนะครับ จะมีกรรเชียง มีก้ามปู มี กั้งไซส์ใหญ่นะฮะ แล้วก็แค่ให้ลูกค้าเลือกเส้นให้ทางร้านเรานะครับ เดี๋ยวความอร่อยจะทางร้านทำให้ฮะ จะเป็นไซส์สองร้อยจะเป็นไซส์นี้นะครับ ใช้ไซส์นี้นะฮะร้อยห้าสิบใช้ไซส์นี้นะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยใช้ไซส์นี้นะฮะ
สำหรับเมนูที่เราสั่งมาในวันนี้ก็จะเป็นชุด combo set นะคะ ในราคา สองร้อย บาท เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยค่ะว่าชามนี้เขาให้อะไรมาบ้าง โอ้โห นี่ก็คือเนื้อกั้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ มาพร้อมก้ามปูค่ะ แบบแน่นๆเน้นๆนะคะ ฟินกันเลยทีเดียวค่ะ ออเดิร์ฟของเรานะคะก็จะเป็นจ้อปูลูกโตๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะ ว่าจะอร่อยอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า
ค่ะหลังจากที่ได้กินแล้วนะคะต้องขอบอกเลยว่าเย็นตาโฟร้านนี้คือแบบรสชาติจัดจ้านและแซ่บมากจริงๆค่ะ ในส่วนของเนื้อกั้งและเนื้อปูนะคะคือแบบ มีความแน่นและก็สดมากเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจ้อปูที่เราได้สั่งมาก็คือแบบข้างในคือกัดออกมานี่คือเห็นเนื้อปูเลยนะคะ ต้องขอบอกว่าในราคา สองร้อย บาทสำหรับร้านนี้คือไม่แพงเลยจริงๆ ถ้าเทียบกับคุณภาพค่ะ
สำหรับใครที่มีโอกาสแวะมาเที่ยวที่จันทบุรีก็อย่าลืมมาลองชิมเจ๊เพ็ญเย็นตาโฟกันได้นะคะ ตั้งอยู่ตรงหน้าวัดไผ่ล้อมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ DeeDaPachim ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
DeeDaPachim.